สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแนมในช่อง senam245 นะคะ ก็วันนี้นะคะเราจะกลับกันมาในหัวข้อ เขาฝากมาบอกอะไรกับคุณ เขาฝากมาบอกว่า นะคะ ฝากมาบอกว่าอะไร เรามาดูกันนะ โอเค เขาฝากมาบอกว่าคุณน่ะ เป็นดั่งที่พักพิงในใจของเขา เป็นพื้นที่ที่ปลอดภัย เป็นพื้นที่สบายใจ เป็นพื้นที่ที่เขารู้สึกว่าอยากอยู่ตรงนี้ใกล้ๆคุณไปเรื่อยๆเลย เป็นที่ที่เย็นน่ะ นะคะ เหมือนแบบว่าบางคนน่ะ นึกออกไหม เวลาเราไปอยู่ใกล้เขาอ่ะ เขาจะทำให้เรารู้สึกร้อน หงุดหงิด ไม่สบายใจ แต่กับคุณน่ะ เขารู้สึก คุณเป็นที่พักใจ พึ่งพิงใจของเขานะ แล้วเขาก็รู้สึกว่า เขาอ่ะอยากเป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อคุณเลยนะ รวมถึงเขารู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่ดูแลเขาดีด้วยนะ ดูแลเขาดีอะไรเขาดีนะคะ จนเขารู้สึกเหมือนแบบเป็นราชาเลยอ่ะ นะคะ เขาอ่ะจริงๆแอบคาดหวังในความสัมพันธ์นี้อยู่ อยากจะให้มันออกมาดี อยากจะให้มันออกมา หอมหวานสวยงามนะคะ เหมือนกับเค้กก้อนนี้เลยนะคะ เขาแอบคาดหวังเรื่องเกี่ยวกับเราอยู่นะคะ แล้วก็เขาอยากจะบอกอีกว่า อยากจะฝากมาบอกว่า ตอนนี้ต่อให้เจออุปสรรคปัญหาอะไรใดๆ หรือเจออะไรก็ตาม เขาก็พร้อมที่จะฝ่าฟัน นะคะ หรือกล้าที่จะเข้ามาหาคุณแล้วนะ ในกรณีที่ไม่กล้าเข้ามา เนี่ย แล้วคุณจะได้รู้จักเขาในมุมที่ต่างออกไปนะคะ เหมือนเขาอยากให้คุณน่ะรู้จักเขามากขึ้น ในแง่มุมอื่นๆเนาะ รู้จักเขาในแบบที่เขาอาจจะไม่ค่อยแสดงออกให้ใครคนอื่นนะคะ ได้รู้จักหรือได้เห็นนะ แล้วก็ เขาอยากจะบอกอีกว่าเขาแอบ หึงหวง คุณอยู่นะเนี่ย หึงหวงแล้วก็รู้สึกอิจฉานะคะ คนที่ได้อยู่ใกล้คุณหรือคนที่คุณ ใส่ใจ คนที่คุณบอกว่าไปสนใจอะไรเงี้ย เขารู้สึกหึงหวง อิจฉาริษยานะ คนคนนี้อาจจะแบบ ขี้หึง ขี้หวงนิดนึงนะคะ เนี่ย แล้วมันทำให้เขารู้สึกว่าตอนเนี้ย เขาอาจจะรู้ใจตัวเองอะไรบางอย่าง หรือค้นพบความจริงในใจบางอย่างที่มีเกี่ยวกับคุณเนาะ จากการที่หึงหวง หรือจากการที่แบบ เห็นว่าคุณไปสนิทกับคนอื่น อาจจะมองว่าเฮ้ย จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่มีค่ามากนะ หรือว่าคุณเป็นคนที่น่ารักมากเลย ว่าแบบ มีแต่คนอยากอยู่ด้วย มีแต่คนอยากเข้าใกล้อะไรเงี้ย คุณเหมือนเป็นเพชรน้ำงามที่เขาเจออะนะคะ เป็นสิ่งมีค่าที่เขาเจอเนาะ แต่ตัวเขาเองอาจจะเป็นคนที่มีอีโก้นิดนึง หรือมีความหยิ่งในตัวนิดนึงนะคะ ก็เลย อาจจะต้องปวดหัวกับเขาหน่อย เพราะเขาเองอาจจะไม่ได้แบบว่าเข้ามาหาคุณแบบง่ายๆอะไรขนาดนั้นนะคะ หรือว่าจะแบบอุ๊ยอยู่ดีๆเข้ามาเอ้ยบอกคุณเลยว่าชอบนะอะไรนะ แบบมาตรงๆอะไรเงี้ยไม่ เขาจะให้คุณเป็นฝ่ายเข้าหาเขาด้วยนะคนคนเนี้ย นะคะ เนี่ยเขาเองอะเจ็บปวดเสียใจนะคะ อาจจะมีอะไรบางอย่างที่เขาเสียใจ หรืออาจจะเสียใจที่คุณไปสนใจคนอื่นก็ได้นะคะ จากที่เคยดูแลเขาดีก็ได้นะ เนี่ยแต่ว่าเขารู้สึกว่าตอนนี้เขาชอบคุณมากแล้วก็มีอาการหลงด้วยนะ หลงเนี่ยอยากที่จะกอดเก็บคุณไว้คนเดียวได้ไหมอะไรเงี้ย มองว่าคุณเป็นคนน่ารัก มองว่าคุณเป็นคนที่ เขาอะ ไม่อยากปล่อยไปเลยอะอยากที่จะมีไว้อยู่ในอ้อมแขนนะคะ นี่แต่ว่าเขาก็รู้สึกว่า ไม่รู้จะบอกคุณยังไงอะไรยังไงดีนะคะ ว่าเขาชอบคุณมากรวมถึงคุณเองอะ น่าจะเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกมีชีวิตชีวามากขึ้นนะคะ จิตใจกระปรี้กระเปร่ามีความสุขนะคะ มากขึ้น แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาอาจจะแบบอยากจะช่วยเหลือคุณ หรืออาจจะอยากมา support นะคะ คนคนนี้อาจจะคอยอยู่ข้างๆ support คุณ หรือว่าเมื่อไหร่ที่คุณมีปัญหาคนคนนี้จะคอยช่วยเหลือคุณนะ นะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเขาก็อยากดูแลปกป้อง นะคะ อยากเป็นผู้นำในความสัมพันธ์นี้บางครั้งก็ อยากที่จะแบบ เป็นคนที่คุณพึ่งพิงได้นั่นเองนะคะ นี่ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเรื่องระหว่างเราอะคุณและเขามันอาจจะมีความทรงจำดีๆเยอะอะไรเยอะ แล้วมันก็เป็นอะไรที่เขายังเก็บเอาไว้อยู่ในใจนะคะ ไม่ไปไหน แล้วคุณก็ยังเป็นคนที่เขาเคารพด้วยนะ คุณอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าเขา หรือ อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องอายุมากกว่า แต่คุณอาจจะมีความเป็นผู้ใหญ่หรือมีอะไรสักอย่างในตัวที่เขารู้สึกว่าคุณน่ะน่าทึ่ง แล้วก็น่าที่จะแบบ เคารพนะคะสำหรับเขา คือรักแล้วก็เคารพด้วยหลงด้วยอ่ะ มีหลายอารมณ์มากเลยเนาะ วันนี้จะไม่มีไพ่ข้อความเพราะว่า หัวข้อมันเป็นแบบว่าเขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรไปแล้วเนาะ ก็จะเป็น ไพ่แนะนำเลยนะคะ ไพ่ก็อยากจะบอกว่า ก็ถ้าคุณไม่รู้จริงๆว่าตอนนี้คุณควรทำยังไงต่อหรือว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงต่อนะเขาก็บอกว่าให้ฟังเสียงในใจของคุณแล้วกันนะคะตามสัญชาตญาณของคุณไปเดี๋ยวคุณจะรู้เองเนาะ แล้วก็เขาบอกว่าไม่ต้องกังวลนะคะตอนนี้นะคะปล่อยไปแบบสบายๆชิลๆนะในความสัมพันธ์นี้เนาะมองว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะคอยช่วยเหลือคุณอยู่หรือ อาจจะเป็นเพื่อนก็ได้ใครก็ได้นะคะกลุ่มเพื่อนกลุ่ม อะไรอย่างเงี้ยนะคะยังคอยช่วยเหลือคุณอยู่นะเขาบอกว่าถ้าตอนนี้คุณใจเย็นเนาะแบบ ทำใจให้สงบทำใจให้สบายคุณจะพบเจอ คำตอบเองแหละในใจว่า ควรจะยังไงต่อหรือคำถามในใจของคุณน่ะมันจะได้รับคำตอบจากการที่คุณ manifest ไม่ใช่ manifest ดิ meditation เนาะก็คือการทำใจให้สงบ สบายนะคะคุณสามารถเลือกที่จะทำอะไรใหม่ๆหรืออาจจะพบหนทางใหม่ในความสัมพันธ์นี้ได้นะคะว่าเอ้ย ฉันไม่จำเป็นที่จะต้อง action แบบนั้นเท่านั้นนี่นา ในความสัมพันธ์นี้ฉันสามารถ action ไปทางนั้นทางนี้ที่มันแตกต่างจากเดิมได้เพื่อที่จะได้ผลลัพธ์ที่มันดีกว่าเดิมได้นะคะหรือในบางกรณีก็อาจจะหมายความว่า มีคนใหม่เข้ามาหาคุณก็ได้ นะคะ ก็ขอบคุณนะคะวันนี้สำหรับการรับชมรับฟังนะไปก่อนนะคะแล้วพบกันคลิปหน้านะบ๊ายบายค่ะทุกคน